Minimal อี พี นี้พามาเที่ยวสวนสัตว์อีกแล้วค่ะ มิ้นอยู่ที่นี่เลยค่ะศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะเออ เออเออ เออ ไปกลับกันกลับกัน เฮ้ย เอาไปเลยลูก
เลยลูก
หนูดึงไปสิอ่ะ พี่แตม จับตาดูดีๆนะ ได้ยินเสียงไหม ได้แล้วเขาได้ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน Minimal อี พี นี้พามาเที่ยวสวนสัตว์อีกแล้วค่ะ มิ้นอยู่ที่นี่เลยค่ะศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะอุ๊ย lion พูดถึงที่นี่ที่นี่มี liger lion เสือมีแบบครบทุกแบบและที่สำคัญวันนี้ก็คือลูกไฮยีน่าน้อยนะคะเพิ่งเกิดได้แบบไม่นานมานี้เองแล้วมินก็เลยแบบขอ exclusive ให้ชาว Minimal ได้มาเจอลูกไฮยีน่าว่ามันแบบ มันน่ารักมากเลยอะทุกคนรีบไปดูกันดีกว่าแต่กรงแรกเราจะพาไปดูใกล้ชิดกับแพนด้าแดงค่ะไปเลย ถ้าแมวเนาะเหมือนแมวเนาะ ไม่เหมือนหมีเลยอะจริงๆ เฮ้ยแล้วเขาแล้วถ้าแต่ถ้ากินเขาเป็นหมีเขาใช้มือจับ เขาใช้มือจับกิน เธอ เธออย่ากัดมือฉันนะ เธออยากกินเยอะๆอ่ะฉันให้หมดเลย <laughs> อะไรก็ได้อย่าตบมือ เขาเป็นสัตว์ที่ชอบผักผลไม้ อันนี้ร่วงมา ตอนนี้นะคะมินอยู่กับลูกไลไลเกอร์ไลไลเกอร์คือ แม่เป็นไลเกอร์ไลเกอร์คือ สิงโตผสมกับเสือลูกออกมาเป็นไลเกอร์ ลูกออกมาเป็นไลเกอร์ก็คือลูกของไลเกอร์ทุกคนเข้าใจเนาะผสมกับสิงโตตอนนี้ก็เลยเป็นนามสกุลไลไลเกอร์ ก็คือสิงโตสิงโตแล้วก็เสือคือน้องคนนี้ค่ะ ขอทาย อายุสามเดือน ห้าเดือนเนาะ อันนี้คือจะมีความซนกว่าสิงโตอีกอะ ซนกว่าสิงโตอีกทุกคน แต่มันเพาะพันธุ์ได้ยากมากเลยอะ ใช่ปะเพราะว่ากว่าจะผสมติดเนาะอันนี้ข้อที่เท่าไหร่ล่ะคะ ฮะ ข้อที่ห้าเดี๋ยวแดงแดงแดง เออ เออเออ เออไป กลับกันกลับกัน ต้องอย่าวิ่งนำด้วยนะเดี๋ยวเขาคิดว่าวิ่งเล่นต้องค่อยๆลากไปเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยถ้ามินวิ่งเนี่ยมันวิ่งตามไม่หยุดอ่ะเดี๋ยวจะพาน้องเข้าบ้านนะคะ
ไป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 
วาย ข้างหลังคือแน่น เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นไลไลเกอร์มันแบบ หมดนี่เหงื่อแตกเลยอะขนาดอยู่ในแอร์พลังงานเขามากกว่าแบบสิงโต แล้วก็ เสือมันจะมีความขี้เล่นด้วยมั้งคะเขาก็เลยมีความแบบนอนกิ้งเล่นเหมือนลูกแมวแต่ก็เป็นลูกแมวที่เล่นแรง อันนี้คือลูกสิงโต ตอนนี้หมดแรง อันนี้ชื่ออะไรคะ
รถบัม
หา
รถบัม
รถบัม
จะมีพี่น้องสามตัวรถบัมรถบดรถบัส
ก็คือวันนี้ให้เห็นนะคะไลไลเกอร์แล้วก็อันนี้คือลูกสิงโตก็คือ lion แล้วเรามีเสือไหมเสือเสือที่เล่นได้มีไหมคะ ต้องต้องไปตัวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใส่ห้าเดือนค่ะ
อยู่ไหนอะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูให้ครบเลย อันนี้ก็คือลูกสิงโต
ฮัลโหล
ตัวผู้หมดเลยปะคะ เออแปลกมากเลยอะลูกสิงโตเวลาออกมาถ้าจะผู้ก็ผู้หมดเมียก็เมียหมดเนาะส่วนมากเป็นอย่างนี้ ขอบคุณนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราดู ไลไลเกอร์ lion เดี๋ยวเราไปดู ลูก tiger อีกที่หนึ่งไปค่ะ เฮ้ย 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 หันมาไม่ทำอะไร อันนี้ขนาดตัวเล็กเด็กกับผู้ใหญ่อะไรซนกว่ากันลูกลูกเสือเด็กยิ่งเด็กยิ่งซน และยิ่งวัยเนี้ยสี่ห้า เดือนจะไม่ฟังอะไรเลยจะเล่นอย่างเดียว เข้ากรงก็ยาก แต่ก็เชื่อใจไม่ได้หรอกนั่งบางทีก็เป็นแผนล่อ วันนี้ออกมาแล้วรอบหนึ่ง ไม่ต้องเอาเล็บมาให้ เขาไม่แย่งนม ร้อนมากเลย เดี๋ยวนะเพิ่งออกจากกรงลูกเสือขนาดมีแอร์อากาศเมืองไทยมันร้อนมากทุกคนมินก็เลยแบบว่า ต้องใช้พัดลมซะหน่อยแล้วพัดลมตัวนี้มันดีมากมันปรับเป็นแบบไอเย็นได้ด้วยอ่ะมันเลิศมาก เดี๋ยวพอเป่าเสร็จเราก็จะไปเล่นกับสิงโตอีกแล้วก็เสืออีกวันนี้จะแบบแน่นๆเดี๋ยวนะอ่ะพัดลมมันก็เพิ่มปุ๊บลมแรงมากใครอยากได้กดตะกร้าข้างล่างเลยนะแบบนี้ แรงสุดๆแล้วก็เย็นไวในอากาศร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปเล่น เสือจากัวกันดีกว่าค่ะ หนูหายร้อนแล้ว โอ้ยร้อน
ยื่นพัดลมมาโชว์กล้องหน่อย
นี่มันมีไอเย็นตรงนี้อ่ะเปิดเป็นโหมดแบบครูได้เลยมินชอบอันนี้มาก ติดสติกเกอร์ของตัวเองได้ อันนี้คือเสือจากัวหนึ่งเดียวในประเทศไทย นางเป็นตัวผู้ นางกำลังนอนเพราะว่าเวลาช่วงบ่าย
ตรงกลางตั้งมาเทียบกันอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากอายุสามขวบนะทุกคนลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนความแบบตัวเป็นแบบเป็นเสือที่เป็นวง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 ปกติเสือธรรมดามันจะเป็นลายขวางใช่ไหม
เขาจะไหนก็ไม่อยู่
ใช่จริงแล้วขนเหมือนกำมะหยี่เนื้อสวยแบบผิวสัมผัสสวยมากเลยอะค่ะหูก็จะเล็กแต่ว่ามินว่าด้วยความที่เขาโตเป็นหนุ่มมากๆแล้วเขาก็เลยจะมีความนิ่งถ้าตอนเด็กก็น่าจะซุกซน
ตอนเด็กนิ่งๆไงครับ
นิ่งๆเหรอ เขารักการนอนที่ไทยที่จะมีที่นี่ที่แบบให้สัมผัสได้ใกล้ชิดอย่างนี้ส่วนมากถ้าเกิดว่าทุกคนเห็น ก็จะแบบอยู่ในกรงอันนี้คือเหมือนเขาชิคุ้นชินกับคนแล้วอะเนาะเขาจะมีช่วงติดสัตว์ไหมอะที่แบบจะดุเป็นพิเศษ
ไม่มีครับถ้าเขาไม่เอาตัวเมียมา
อ๋อถ้าไม่มีตัวเมียยังไงก็ไม่ติดสัตว์เลยทุกคนเห็นอย่างเงี้ยชอบกินจระเข้นะ เพราะเขาชอบลงน้ำ
อันนี้ดำน้ำได้นานที่สุดเวทเสือ
อ๋อ เขาคุณครูบอกว่าเขาดำน้ำได้แบบนานที่สุดในประเภทเสือเขาก็เลยจะชอบหากินสัตว์ประเภทที่อยู่ในน้ำแล้วหาเจอแล้วคนที่แบบระบบวงจร เพราะปกติเวลาเราไปแบบดูเขาจะเราจะเห็นพวกแบบจระเข้จะชอบกินสัตว์ที่ข้ามน้ำในการอพยพใช่ไหมตัวนี้แหละค่ะที่เป็นตัวกินจระเข้ อาจารย์ใช้อันนี้มันเลิศมากเลยตอนแรกหนูนึกว่าจะหนูจะไม่มีตากล้องมาหนูก็เลยจะมาถ่ายเอง อาจารย์เวลาอาจารย์ถ่ายอ่ะอาจารย์ปุ๊บปั๊บแปะไปได้อย่างนี้แล้วถ่ายได้เลยปุ๊บอาจารย์ก็ถ่ายไลฟ์ได้เลย
ครับ เทสผม ผมขอลองได้ไหม
ได้
เติงเติงเอาเอา
อาจารย์ต้องมีอันนี้
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อาจารย์หมุนได้หมดทุกฝั่งเลย อาจารย์กดได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็ถ่ายรูปกับสิงโต ได้เลยหมุนขึ้นหมุนลงใช่หนูดูอาจารย์ตอนเช้าเช้า
ดูดูทุกวันเลย
อาจารย์หนูหนูให้อาจารย์อาจารย์ต้องทาหนูใกล้ชิดกับไลเกอร์ตัวนี้แล้วแหละเขาคือเขาอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ได้ อันนี้ชื่อพี่จาว่าอายุสิบปี
ไลเกอร์นิสัยเขาจะต่างกับสิงโตธรรมดายังไงบ้างคะอาจารย์
นิสัยเขาจะต่างกันไหมนิสัยเขาค่อนข้างจะไปทางสิงโตมากกว่า
สิงโตมากกว่าสิงโตก็จะนิ่งกว่า
จะจะเขาจังหวะเขาชอบนอน
ชอบนอน
เหมือนตัวผู้สิงโตตัวผู้อ่ะ
อ่าใครอยากดูก็มาดูที่นี่ได้นะอยุธยาน่ารักแล้วก็ใกล้ชิดได้มีคนดูแล อย่างใกล้ชิด นี่คือสิงโตโตเต็มที่แล้วเดี๋ยวเขาจะมีแผงคออีกไหมคะอาจารย์ ประมาณนี้เพราะด้วยความที่เขาเป็นไลเกอร์นะคะ
สัตว์
แต่กว่าจะเพาะพันธุ์ได้ก็ยาก
ดี
ขี่เลยเหรอ พี่เลี้ยงเนี่ยให้จับจับหน้าด้วยขี่ด้วย
เอาพี่เลี้ยง test ก่อน
พี่เลี้ยงมา test ให้ดูก่อน
อะไรครับตามมาเลย ลงน้ำหนักได้เลยครับ โทษนะขอโทษนะ อ่า relax ไม่ relax one two small
ละได้อีกมันเหนียงแล้วนะอาจารย์ ว้าวเฮ้ย เฮ้ยได้จริง เฮ้ย เอาไปเลยลูก
เลยลูก
หนูดึงไปสิอ่ะ อ่าเก่งมากว้าว
วันนี้พี่ชูชี
ซูชิ
เดี๋ยวยัง
ซูชิดูเรียบร้อยกว่า
เรียบร้อย
เบาๆยามเย็น อืม นี่
โอ้ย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 
ระวังค่าเจ็บไหมน่ะ
ยองหน่อย กินหน่อย อย่ายักดิมึงก็หันหนีอย่างเดียวเลยนี่ อย่ายึกดิ
โอ้ย
อย่า
ได้รับแล้วได้รับรสชาติแล้ว โอ้ย ได้รับแล้วได้รับรสชาติแล้ว ทุกคน
ประมาณนี้ตัวนี้
มาเที่ยวที่นี่นะคะได้เอามือชนปากสิงโตด้วย ทำยังไงให้เชื่องขนาดนี้
ก็อยู่
จูบกับเขาบ่อยๆ
อยู่เขาทุกวันอุบนอนกับเขาทุกวัน
จริงเหรอจูบปากลูกค้าได้จริงเหรอ
ได้ได้เคยเคยเอาลูกค้าอยู่
อาจารย์ทำให้ดูหน่อยสิ
นี่
ฮะ
นี่นิ่งมาก
โอ้ my god เฮ้ยทุกคนถ้าจะมาเที่ยวมาเช้าเช้ามามาหาน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
เต็มครับเต็ม
น้องแตมน้องเชอแตมมาหาเชอแตมนะทุกคน
น่ารักครับตัวนี้
น่ารักมาก เซลฟี่กับแตมได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่แตม กล้องมันเลนไวพี่แตมหันหน้ามานิดนึงลูก พี่แตม <laughs> เห็นยังทุกคน
วิ่งไปเลย
แตมงงเลยแตมบอกวิ่งทำไมพี่มิน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาวันนี้นะคะทุกคนคือมิ้นอยากพาทุกคนมาเจอกับลูกไฮยีน่า ลูกไฮยีน่าก็คืออุ้ยตาย น่ารักแต่ว่าเขาเข้าคู่กันน่ะเขาอยู่ด้วยกันน่ะคือระหว่างเนี้ยจะเป็นกรงสิงโตหมดเลยทุกคนแล้วเราจะไปเจอกับลูกไฮยีน่าและทุกคนจะไม่อยากจะเชื่อว่าโตมาไฮยีน่า ตอนเด็กๆน่ารักที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันลูกไฮยีน่าที่นี่ เขายังแบบเดือนเดือนนิดๆเองอะ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปใกล้ชิดกับลูกไฮยีน่าค่ะ
ตัวสองตัว โอเค อันนี้ร้องอ่อนค่ะ
ลูกไฮยีน่านะคะ
อุ้มเหมือนหมาเลยค่ะ
นี่คือลูกไฮยีน่าที่มิ้นบอกว่าจะพาทุกคนมาเจอ
ไฮยีน่าปกติแล้วจะมีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ แต่วันนี้จะพามาดูไฮยีน่าแถบลายทาง โดยปกติแล้วนะคะ ไฮยีน่าแถบลายทางจะมีลายขนแถบสีดำพาดบนขนแถบสีครีม ไฮยีน่าใช้เวลาตั้งท้องทั้งหมด สาม เดือน ลูกต่อหนึ่งคอกประมาณ หนึ่งถึงห้า ตัว และโดยธรรมชาติเขาจะคลอดลูกในโพรงต้นไม้ และเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม พอเริ่ม สี่ถึงหก เดือน จะเริ่มหาซี่โครงหรือกระดูกคาบมาให้ลูกๆกิน ทั้งพ่อและแม่นะคะ จะคอยสอนทักษะการขุดโพรงตามธรรมชาติ หรือการเลี้ยงดูกันเป็นกลุ่ม ไฮยีน่าแถบลายทางเนี่ยถือเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด อัตราการรอดในธรรมชาติตอนนี้ค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์เนี่ยที่เกือบถูกคุกคาม สามารถพบได้ในแอฟริกาทั้งตอนกลาง ตอนเหนือ แล้วก็ตอนใต้เลย ส่วนนี้คือภาพไฮยีน่าตอนโตมาแล้วนะคะ ลายทางจะเป็นแบบนี้ แต่ตัวเขาจะเล็กกว่าไฮยีน่าลายจุด เดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนไปดูไฮยีน่าลายจุดตัวจริงกันค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูแม่ เดี๋ยวพาไปดูแม่ แต่จริงๆแม่เขาเชื่องไหมคะ ไม่เชื่องเลย เราสามารถฝึกให้เขาเชื่องได้ไหมตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า ต้องลอง
ต้องลองดูค่ะ
ต้องลอง เพราะว่าจริงๆไฮยีน่าก็ถือว่าเป็นสัตว์ดุร้ายเนาะ แต่ อย่าแยกเขี้ยวนะลูก เริ่มละ พอทำเสียงแปลกๆ เขาก็จะเริ่มระแวง เฮ้ยน่ารัก แต่เล็บเขาจะยาวนะทุกคนดู ดูเล็บเขาสิ เล็บเขายาวเหมือนแบบ เนี่ย ขนาดเดือนเดือนนิดๆ เล็บยาวมาก แต่เหมือนลูกหมา ที่มีลาย เดี๋ยวดูให้ดูลายข้างหลัง นี่ เห็นลายไหม นี่คือเดือนนิดๆ แต่เล็บเขายาว แต่มินทำการบ้านมาดี วันนี้ก็เลยใส่เสื้อ
แขนยาว
แขนยาว ขายาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ ตัวเมียมีชื่อยัง เอ้ยพี่ๆตั้งชื่อให้น้องๆเร็ว และอีกตัวหนึ่งตัวผู้ ซนไหมหรือซนกว่า
เหมือนกันเลยค่ะ
ซนเหมือนกันเลย ฟันไหม เห็นฟันไหม แต่พุงใหญ่มากทุกคนดู นี่พุง มันจะเริ่มแปลงกายตอนอายุประมาณเท่าไหร่ที่จะเริ่มเหมือนแม่ หกหกเจ็ดเดือนได้ไหมเนาะตอนนี้มันสีมันน่ารักมากเลยอะทุกคน ไฮยีน่าลายจุดตอนแรกๆก็จะเป็นสีดำ เนี่ยโตขึ้นมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะหนูทำด้วยตัวหนูเองน่าจะเก่งกว่า นี่ เห็นไหม ไฮยีน่า ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ ตัวมันใหญ่กว่าที่เราคิด เขาก็จะมีความดุร้ายอยู่เหมือนกัน รูปร่างก็จะเหมือนหมาป่า เดี๋ยวเราไปหาเสือเสือดำ นี่เสือดำ เสือดำนะคะสวยมากเสือดำกับเสือดาว จริงๆเขาบอกว่ามันคือ ตระกูลเดียวกันถ้าเกิดทุกคนดูเสือดำจริงๆแล้วตัวเขาจะเป็นลายดาว แต่มันก็จะแบ่งเฉดสีออกมานี่โอ้เยอะมากเลยอะเขาอยู่ด้วยกัน เสือดาวโตเต็มที่เขาก็ชอบปีนป่ายต้นไม้โอ้โหเสือขาวโอ้กำลังหิวเลย ไหน เอ้ย แสดงว่าตัวนั้นเป็นจ่าฝูง นี่นะคะ ร้อนแบบนี้เราก็ต้องดื่มน้ำสักหน่อยเพราะอากาศมันร้อนมาก แล้วก็คือการพกขวดน้ำมากินเองมันก็เป็นอะไรที่แบบดีแล้วก็รักโลกด้วยแล้วก็เย็นชื่นใจด้วย อ่ะ เย็นมาก มันเย็นมากทุกคนคือมิ้นใส่น้ำแข็งมาด้วยไงมันก็คือเย็นแบบชื่นใจมาก ถึงเราจะมานานแล้วแก้วเราก็ยังเก็บความเย็นได้อยู่จนอยากจะแชร์ให้น้องเสือขาวได้กินน้ำเย็นๆชื่นใจเลยอะค่ะกินไหม กินไหมลูกอยากกินเนื้อมากกว่าเนาะ อืม ขวดน้ำไฮโดรเฟกเนี่ยมันมีแบบหลายสีมากเลยในบ้าน ใครอยากได้แบบนี้นะคะพกพาถือง่าย <laughs> กดตะกร้า Shopee ได้เลยค่ะ พกง่ายสะดวกสบายเย็นชื่นใจ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันต่อทุกคน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือการมาตกจระเข้กลับบ้านค่ะเอ้ยไม่ใช่นี่คือการมาให้อาหารจระเข้ที่นี่นะคะ ทุกคนจับตาดูดีๆนะ จับตาดูดีๆนะ เอ้ย ยัง เอ้ยอันนี้คือประมาณสิบปี ได้ยินเสียงไหม ได้แล้วเขาได้ไปแล้ว พอเขาดึง โหเขาใช้การย่อยในในระยะเวลาการย่อยประมาณเอ้ยเคี้ยวประมาณหนึ่งนะ ไปแล้ว ลากไปกินในน้ำแล้ว ดู อันนี้เราเห็นจระเข้น้ำเค็มไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูจระเข้น้ำจืด จะเป็นยังไง มาแล้ว อันนี้จระเข้น้ำจืด เห็นไหมเห็นตัว ทีเดียวนางนางอยู่หมัดเลยอ่ะ อ่ะ จบ ไปแล้วค่ะ แล้วน้ำเค็มกับน้ำจืดมันลักษณะต่างกันยังไงน้ำเค็มก็อย่างที่คนเห็นว่ามันจะมีความไวในการกระโดดเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปากเขาก็คือจะแหลม แต่มินรู้สึกว่าน้ำจืดอะด้วยความที่ปากเขากว้างมึงเมื่อกี้มินล่อไปอะ สองทีคืออยู่หมัด ปรึบปรึบ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาอิ่มหรือเปล่าหรือว่าน้ำน้ำเค็มจะกินง่ายกว่า เออน้ำเค็มกินเก่งกว่าน้ำจืด กินไม่เก่งแต่ก็อย่าไปเชื่อใจมินว่าเรื่องพวกนี้ ทีเดียวมุบ รู้เรื่องกลืนเลยนะคะไม่เคี้ยว เที่ยวจบเสร็จแล้วนะคะทุกคนอากาศร้อนๆแบบนี้อย่างที่มินบอกว่าเราต้องมีขวดน้ำกับพัดลมใครอยากมีของดีๆแบบนี้ไว้พกติดตัวนะคะตอนนี้สามารถไปช็อปได้เลยนะคะที่แอปส้มเพราะตอนนี้ Shopee เขามีแคมเปญ YouTube Shopping X Shopee นะคะมินปักตะกร้าไว้แล้วใครอยากได้แบบมินก็ไปช็อปได้เลยนะคะทุกคน อ่ะก่อนไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มินด้วยนะคะคลิปหน้า Mintnimal จะพาไปเที่ยวไหนไปเจอสัตว์อะไรแปลกๆอีกใครอยากดูอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย